เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อ
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ พกบัตรประชาชน ตรวจสอบรายชื่อ ยื่นหลักฐานแสดงตน รับบัตรเลือกตั้งสองใบ หนึ่งใบ เลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หนึ่งใบ เลือกนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี แล้วเข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาท และหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง อย่าลืม สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่
บาลนี้จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับและทุกท่านอยู่กับผมกิตติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้สูงอายุเดินทางมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากโดยปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้กับผู้สูงอายุทุกท่านครับ ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากโดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้คอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุเป็นอย่างดีโดยผู้สูงอายุที่มารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยตนเองให้นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงมาแสดงยื่นรับเงินต่อหน้าเจ้าหน้าที่ก่อนรับคูปองเพื่อนำไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไป ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่สามารถมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองให้ผู้รับมอบอำนาจนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้รับเบี้ยยังชีพและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจมายื่นรับเงินเบี้ยยังชีพกับเจ้าหน้าที่เพื่อรับคูปองเพื่อนำไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไป โอกาสนี้นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกันมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้กับผู้สูงอายุที่เดินทางมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในสองแบบคือแบบที่หนึ่งผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านทางธนาคาร ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการนำเข้าธนาคารเป็นที่เรียบร้อย แบบที่สองกรณีที่ผู้สูงอายุที่มีความประสงค์มารับด้วยตนเองทางเทศบาลเมืองลพบุรีโดยกองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีจึงจัดให้มีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ขึ้น โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายและผ่านทางประธานคณะกรรมการชุมชนเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับทราบ ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในโครงการสร้างหลักประกันรายได้ผู้สูงอายุโดยจัดสรรเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุเป็นสวัสดิการของรัฐเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายยังชีพของผู้สูงอายุดังนี้ ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับแปดร้อยบาทต่อเดือนและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้พบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุโดยเน้นย้ำให้ผู้สูงอายุได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีและนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หน่วยเลือกตั้งที่มีรายชื่ออยู่ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นสามเขตเลือกตั้งประกอบด้วยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งมีเก้าหน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สองมีเก้าหน่วยเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งที่สามมีเก้าหน่วยเลือกตั้ง มีสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งละหกคนรวมสามเขตเลือกตั้งมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีรวมสิบแปดคน โดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีและนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในครั้งนี้มีผู้ สมัครรับ เลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีสิบแปดท่านและมีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีหนึ่งท่านโดยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบสี่ คน เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณชุมชนนครโกษาหวังได้สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนครับ เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีจัดเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยรถกระเช้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟโคมไฟ ออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณชุมชนนครโกษาให้กลับมาใช้งานได้อย่างปกติ โดยมีการเปลี่ยนโคมไฟหลอดไฟที่ชำรุดและเพิ่มโคมไฟฟ้าในบางช่วงพร้อมทั้งตรวจเช็ควงจรต่างๆให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ รวมทั้งดูแลเรื่องของความปลอดภัยทางเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้นำไปเปลี่ยนใหม่โดยต้องขออภัยผู้ใช้รถหาก ไม่ได้รับความสะดวกในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีที่ต้องการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน ในการใช้รถใช้ถนน ในการสัญจรในช่วงเวลากลางคืนและเพื่ออำนวยความสะดวกเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เนื่องจากไฟฟ้าทางสาธารณะเป็นปัจจัยประการหนึ่งที่มีส่วนช่วยลด การเกิดปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนและปัญหาการก่ออาชญากรรมต่างๆในยามวิกาลเช่นการลักขโมยฉกชิงวิ่งราวและทำร้ายร่างกายเป็นต้น ซึ่งเมื่อมีแสงสว่างเพียงพอความปลอดภัยของประชาชนในบริเวณดังกล่าวก็มากขึ้นโดยเหตุดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้ดำเนินการในครั้งนี้ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้วางนโยบายการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานโดยมุ่งเน้น การพัฒนาปัจจัยพื้นฐานต่างๆสู่การ เป็นเมืองน่าอยู่และปลอดภัยอย่างยั่งยืนโดยมีแนวทางการดำเนินนโยบายเช่น สานต่อโครงการก่อสร้างถนนที่ดำเนินการไว้แล้ว เพิ่มเส้นทางคมนาคมขนส่งตามแผนผังระบบคมนาคมขนส่งที่กำหนดไว้ในผังเมืองรวมเพื่อความสะดวกของประชาชนในการสัญจรและรองรับการขยายตัวของเมืองการปรับปรุงบำรุงรักษาถนนภายในเขตเทศบาลให้ได้มาตรฐานติดตั้งปรับปรุงบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าสาธารณะให้ครอบคลุมพื้นที่ภายในเขตเทศบาลส่งเสริมสนับสนุนและร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ในถนนสายสำคัญภายในเขตเทศบาล ส่งเสริมสนับสนุนการเปลี่ยนโคมไฟฟ้าสาธารณะ ในเขตเทศบาลให้เป็นหลอดไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อประหยัดพลังงานเพิ่มความสว่าง เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่การเป็นเมืองน่าอยู่ปลอดภัยอย่างยั่งยืนครับ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป
เทศบาลเมืองลพบุรีขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันอาทิตย์ที่
ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองให้งามวิไลผ่านอาคารหนทางน้ำใสเรื่องอยู่ไกลนำนา
สิบเอ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดไม่ตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา
ณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่
เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกล
หนึ่งตรวจสอบรายชื่อสองยื่นหลักฐานแสดงตนสาม รับบัตรเลือกตั้งสองใบ หนึ่งใบเลือกสมาชิกสภาเทศบาลหนึ่งใบเลือกนายกเทศมนตรีสี่เข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทห้าหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองร่วมกันสร้างสรรค์ประเทศไทย
เทศบาลคือบันไดของการปกครองตามครรลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ
พร้อมใจไปเลือกตั้ง
ผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าโดยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ